สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพผู้ชมทั้งหลาย ก็พบกับผมเช่นเคยครับ ลุงสรชวนขำ มาวันนี้ผมก็มีเรื่องขำๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้ เรื่องขำขันในวันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า โอ้มาตั้งไกลยังหาว่าใกล้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ลุงสันติ เป็นคนอยู่ที่นนทบุรีครับ แล้ววันหนึ่งแกมีธุระจะต้องไปจังหวัดจันทบุรี แกก็ขับรถจากนนทบุรีนะครับ ไปเรื่อยๆ ออกไปเช้ามืดเลยครับ ตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง เดินทางไปถึง เลยจังหวัดชลบุรีไปได้หน่อย แถวแถวอำเภอบ้านบึง แกก็เกิดปวดท้องขึ้นมา ปั๊มน้ำมันก็ยังไม่เปิด แกก็เลยเอาละวะเป็นไงเป็นกัน ขอแวะข้างทางตรงนี้ก่อนละกัน แกก็ดับเครื่องรถเสร็จก็จอดรถก็เดินดอดย่องย่องลงไป ตอนนั้นเป็นเวลาก็ประมาณตีห้าเช้ามืดแล้วล่ะครับ <coughs> แกก็ลงไปปลดทุกข์ให้สบายใจเลยครับ เดินห่างรถไปหน่อย แต่แกก็ไม่ได้ดูแล้วครับ มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านคนบังเอิญบ้านนั้นน่ะ ก็มีแม่บ้านเขาลุกขึ้นมา หุงข้าวตอนเช้า เขาก็เห็นลุงสันติเนี่ย มานั่งเห็นก้นขาวนั่งอึอยู่ ใกล้ๆบ้านนั่นน่ะ เขาก็ร้องตะโกนว่ามาอึใกล้บ้านฉัน เออ ไปไกลๆหน่อยสิมาอึใกล้บ้านได้ยังไง ลุงสันติก็บอก โอ้ อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์มาจากนนทบุรี มานี่ยังหาว่าอึใกล้บ้านอีก โอ้ ถึงบ้านบึงยังหาว่าใกล้บ้าน ไม่รู้เป็นยังไง ไม่เข้าใจซะแล้วพวกนี้ เออ ไปดีกว่า